เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน วันนี้เรามาเริ่มต้นกันที่รายงานกับข่าวดีของทีมกันก่อนนะครับกับเรื่องของชิโดโอบีมาตินกองหน้าดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด ปี ที่ยิงประตูเป็นว่าเล่นให้กับทีมเยาวชนของอาร์เซนอลเมื่อซีซั่นก่อนด้วยเจ้าตัวครับตัดสินใจเลือกออกจากทัพปืนใหญ่และก็ย้ายซบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาซึ่งหลังจากรอเวลาให้ทางพรีเมียร์ลีกเคลียร์เอกสารการย้ายทีมอยู่นานเลยนะครับล่าสุดทางสตีเฟนเรลสตันนักข่าวของ Manchester Evening News ก็ออกมายืนยันแล้วครับว่าตอนนี้พรีเมียร์ลีกได้อนุมัติการย้ายทีมของกองหน้ารายนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและคาดว่าไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอาจจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับสโมสรทันทีเพื่อให้ตัวนักเตะนั้นได้เข้าร่วมซ้อมกับทีมชุด ยู สิบแปด ของสโมสรหลังจากที่ผ่านมาต้องซ้อมเองมาโดยตลอดครับ มาต่อกันที่ข่าวลือเรื่องของดิโอโกดาโลกับสโมสรเรอัลมาดริดทีมยักษ์ใหญ่ของสเปนนะครับโดยจากรายงานของ Give Me Sport สื่อกีฬาชั้นนำได้ออกมาเผยว่าทีมชุดขาวอาจจะหันมาทาบทามดิโอโกดาโลไปร่วมทีมตลาดซัมเมอร์หน้าครับหากว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนของลิเวอร์พูลตัดสินใจที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับทัพหงแดงออกไปโดยที่พวกเขาเนี่ยตอนนี้กำลังรอการตัดสินใจของแบ็คขวาของลิเวอร์พูลรายนี้อยู่นั่นเองครับว่าจะเอายังไงโดยที่ก็มองดิโอโกดาโลของเราเนี่ยเป็น list รองหากว่าพลาดที่ตัวเทรนต์นั่นเองครับ มากันที่ข่าวต่อไปครับกับรายงานของลอรี่วิทเวลสายข่าวแมนยูไนเต็ดระดับ tier หนึ่งของ The Atlantic สื่อน้ำดีของอังกฤษด้วยเจ้าตัวครับได้ออกมาระบุจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ภายในสโมสรว่าโอมาเบราดา ซี อี โอ คนใหม่ของทีมได้แจ้งภายในต่อเหล่าสตาฟทุกคนให้รับทราบไปทางเดียวกันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องกลับมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้ภายในปี สองพันยี่สิบแปด หรือว่าอีก สี่ ปีข้างหน้าเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีของสโมสรหลังจากก่อตั้งสโมสรมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด ภายใต้ชื่อเดิมก็คือนิวตันฮีทแหล่งข่าวก็ยังระบุเพิ่มเติมอีกนะครับว่าคำแถลงการของโอมาเบราดาในครั้งนี้เกิดขึ้นพร้อมกับอารมณ์ตอบรับแบบกึ่งรับกึ่งสู้ทั้งดีและก็แย่จากเหล่าสตาฟของทีมครับที่บางคนก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดขึ้นจริงได้หรือไม่ด้วย เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของเอริค เทนฮากนะครับที่ได้ออกมาพูดถึงความกดดันในการคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในซีซั่นนี้หลังผลงานที่ออกมาก็ต้องบอกว่ายังไม่ได้เรื่องได้ราวเหมือนเดิมเลยครับโดยเฉพาะกับเรื่องของผลการแข่งขันทั้งที่ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงปีที่สามในการคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วและที่ผ่านมาสโมสรเนี่ยก็ทุ่มเงินให้อย่างหนักในการเสริมทัพนักเตะอย่างไรก็ตามครับกับประเด็นดังกล่าวเจ้าตัวก็ยังคงยืนยันว่าไม่ได้กดดันอะไรมากมายนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาในเส้นทางนี้ก็เคยเผชิญหน้ามาแล้วตอนคุมอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมซึ่งก็เต็มไปด้วยความกดดันอย่างหนักเช่นกันพร้อมกับมั่นใจนะครับว่าในอีกสักสองหรือว่าสามเดือนจากนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมีผลงานที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนด้วยเอริค เทนฮากครับได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นดังกล่าวระหว่างแถลงก่อนเกมก่อนเจอกับสเปอร์ในเกมลีกวันอาทิตย์นี้เอาไว้ว่า ผมคิดว่าหากคุณแพ้ในเกมระดับท็อปคุณย่อมมีปัญหาเสมอไม่เกี่ยวหรอกว่าจะเป็นโค้ชคนไหนบอร์ดบริหารรู้ดีว่าเราอยู่ในกระบวนการและเรากำลังสร้างทีมขึ้นมาทุกอย่างมันต้องใช้เวลาทั้งนั้นตอนนี้ทีมของเรานิ่งขึ้นกว่าเดิมเยอะแล้วนะหากเราอยู่ในช่วงสัก สองถึงสาม เดือนข้างหน้าผมก็มั่นใจว่าเราจะสามารถสร้างทีมที่ดีขึ้นมากๆขึ้นมาได้เลยล่ะส่วนเรื่องของความกดดันนั้นผมคุ้นชินแล้วนะกับความกดดันเหล่านี้นะมันให้อารมณ์เหมือนตอนที่ผมคุมอาแจกอัมสเตอร์ดัมและก็เป็นเคสเดียวกันเมื่ออยู่ที่นี่สโมสรเหล่านี้อยู่ท่ามกลางแสงไฟเสมอทุกคนมีความเห็นในเรื่องนี้ได้คุณต้องรับมือกับมันและไม่ปล่อยให้มันทำให้คุณน่ะไขว้เขวแค่ทำงานอดทนไปเรื่อยๆก็พอ มาที่ประเด็นต่อไปนะครับซึ่งก็จะมีความคล้ายๆกับประเด็นก่อนหน้าว่าเอริค เทนฮากเนี่ยจะพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดนี้ที่เต็มไปด้วยนักเตะดาวรุ่งฝีเท้าดีๆมากมายพุ่งชนความสำเร็จได้ตอนไหนครับด้วยที่เขาก็บอกว่าอยากจะให้แฟนผีอดทนใจเย็นรอกันหน่อยครับเนื่องจากว่าเขาต้องใช้เวลาในการปลุกปั้นเหล่าแข้งสายเลือดใหม่เหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นโจชัวเซิร์กซี่ราสมุสฮอยลุนเลนี่โยโรหรือว่าคนอื่นๆให้แสดงศักยภาพที่แท้จริงออกมาได้อย่างเต็มที่เสียก่อนและเขาก็เข้าใจดีครับที่ว่าแฟนบอลส่วนใหญ่ต้องการเห็นทีมประสบความสำเร็จแต่เขาเองก็ได้ยกการ์ดใบเดิมก็คืออยากให้ทุกคนเข้าใจว่าตลอดสองปีที่ผ่านมาทีมก็สามารถคว้าได้ตั้งสองแชมป์แล้วโดยเอริค เทนฮากครับก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้ว่าคุณต้องประเมินสถานการณ์ก่อนเราทำงานกันอยู่และมันก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการเราตัดสินใจเลือกเซ็นสัญญากับเหล่านักเตะอายุน้อยอย่างราสมุสฮอยลุนเมื่อปีที่แล้วต่อเนื่องในปีนี้กับโจชัวเซิร์กซี่และก็เลนี่โยโรนักเตะที่เราเชื่อมั่นทั้งในตอนนี้และก็อนาคตเราต้องสร้างพวกเขาขึ้นมาผมคิดว่าเรากำลังเดินไปในทิศทางที่ถูกต้องแล้วนะทำงานกับทีมซึ่งมันก็ต้องใช้เวลาผมเองก็ใจร้อนอยากจะให้มันก้าวไปข้างหน้าในทันทีเช่นกันแหละแต่ที่นั้นเราก็ยังประสบความสำเร็จจากสองซีซั่นที่ผ่านมานะและตอนนี้เราก็ต้องทำงานหนักเพื่อให้ทีมประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นคุณต้องแฟร์กับเราด้วยแหละเราได้สองแชมป์จากสองซีซั่นก่อนหน้าและเราเองก็ยังมีความทะเยอทะยานอย่างมากเหมือนเดิมเราต้องการคว้าแชมป์เพิ่มเติมนะต้องการจะบินให้สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และในทุกเกมเราจะพยายามเอาชนะโดยไม่สนใจว่าคู่แข่งจะเป็นทีมไหนก็ตาม หลังจากนั้นครับเอริค เทนฮากก็ถูกถามต่อถึงประเด็นของบรูโน่ แฟร์นันเดสที่ช่วง สองถึงสาม เกมหลังมานี้โดนทั้งกูรูและก็รวมถึงเหล่าแฟนบอลโจมตีอย่างหนักเลยครับในเรื่องของฟอร์มการเล่นรวมถึงจังหวะจ่ายบอลแบบได้เสียที่เป็นจุดเด่นของเจ้าตัวที่ช่วงหลังมันจะมักไปทางเสียมากกว่าจนหลายครั้งทำเกมรุกของทีมตายในจังหวะเพลย์การเล่นที่เขากำลังเล่นอยู่ครับซึ่งตรงนี้เองเลยครับทางเอริค เทนฮากก็ยังไม่หวั่นใจเท่าไหร่และก็ยังให้การหนุนหลังบรูโน่ แฟร์นันเดสต่อไปพร้อมกับมั่นใจว่าเดี๋ยวไม่นานกัปตันทีมรายนี้ก็จะเรียกฟอร์มเดิมๆกลับมาได้อย่างแน่นอนครับเพราะว่าเป็นนักเตะระดับคุณภาพอยู่แล้วโดยเอริค เทนฮากนะครับได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นของบรูโน่ แฟร์นันเดสเอาไว้ว่า เขาพิสูจน์ตัวเองมาแล้วหลายปีกับการเล่นบนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ว่าเขาคือตัวท็อปๆของที่นี่ที่สามารถสร้างสรรค์โอกาสการทำประตูได้อย่างมากมาย ผมกล้ารับประกันเลยนะว่าในซีซั่นนี้เขาก็จะทำได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนเดิมนั่นแหละ เขาจะเรียกผลงานที่ดีและก็ฟอร์มตัวเองเจออย่างแน่นอน ผมคิดว่าตอนนี้เขาก็สร้างโอกาสให้กับทีมได้อย่างมากมายแล้วนะ แต่แน่นอนว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าสุดท้ายเขาต้องสามารถจ่ายบอลจังหวะได้เสีย เขาไม่ได้สุดท้ายให้กับเราได้ และเราจะได้ประตูจากจังหวะเหล่านี้อีกมาก ของแบบนี้แค่ต้องใช้เวลาบ้างแหละ และบรูโน่รู้ดีว่าเขามีความสามารถมากแค่ไหน เรามาปิดท้ายกันที่ความเห็นของรุดกุลลิตตำนานนักเตะทีมชาติฮอลแลนด์นะครับ ที่ได้ออกมาพูดตั้งแต่หลังเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับทเวนเต้หนึ่งประตูต่อหนึ่งในเกมยูโรปาลีกเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา โดยกุลลิตครับได้จับผิดถึงจังหวะที่เอริค เทนฮากเตรียมจะส่งอเลฮันโดร กานาโชลงสนามในฐานะตัวสำรอง และเหมือนมีการติวอะไรกันสักอย่างก่อนจะลง แต่ทว่าจุดนี้ครับกุลลิตมองว่าเหมือนกานาโชนั้นไม่ได้อยากจะฟังแท็กติกจากกุนซือชาวดัชแม้แต่น้อยเลย นอกจากนั้นครับทางกุลลิตก็ยังตอกย้ำถึงแนวทางการคุมทีมของเอริค เทนฮากว่าไม่ work จริงๆ ถึงแม้ว่าเขาจะเห็นใจเพราะว่าเป็นคนชาติเดียวกันก็ตามครับเดี๋ยวรุดกุลลิตได้แสดงความเห็นกับเรื่องราวดังกล่าวผ่านทางนอสสื่อของฮอลแลนด์ว่า เขาต้องการจะพูดคุยกับอเลฮันโดร กานาโชแต่ว่ากานาโชดูไม่อยากจะทำอะไรแบบนั้นเลย กานาโชเตรียมจะลงสนามและทางเอริค เทนฮากก็คุยกับเขาไม่หยุด คุณมองเห็นแล้วว่าเวลานี้นักเตะคิดในใจว่าอย่ามายุ่งกับผมเลย ในฐานะโค้ชแล้วคุณต้องมองเห็นเรื่องไม่ดีที่มันเกิดขึ้น และผมก็เห็นว่ารุดฟานนิสเตลรอยก็อยู่ในซีนนั้นตลอด ผมคิดว่ารุดไม่ happy นะ แม้กระทั่งคาเซมิโร่ก็เข้ามามีส่วนร่วม คุณมองออกเลยว่าสิ่งต่างๆ มันกำลังไปไม่สวย ส่วนคำถามที่ว่าผมแปลกใจกับการเล่นฟุตบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลานี้หรือเปล่านั้น ผมคิดว่าไม่นะ เพราะว่านี่คือสิ่งที่ผมเห็นทุกอาทิตย์ ผมว่าทเวนเต้เล่นได้เข้าท่ามากกว่าด้วยซ้ำ และนี่ก็คือการวิจารณ์เอริค เทนฮากในทางอ้อมนะ มันไม่มีอะไรน่าจดจำเลยเกี่ยวกับสไตล์การเล่นของพวกเขานะซึ่งผมเองก็รู้สึกเห็นใจเอริค เทนฮากนะ เพราะว่าผมเองก็อยากจะให้เขาประสบความสำเร็จ แต่ทว่าเรื่องแบบนี้เขาก็ทำตัวเองล้วนๆ และนี่ก็เป็นข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบค่ำประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับ หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ